สงครามรัสเซียยูเครนวันนี้วันที่ สามร้อยสี่สิบห้า แล้วนะคะ ได้เห็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของกลุ่มสมาชิกสหภาพยุโรป ที่บรรดาผู้นำได้เดินทางไปที่กรุงเคียฟและได้ประชุมหารือกันนะคะ ซึ่งก็มีวาระหลักที่ทางยูเครนก็อาจจะพอใจหรือว่าเข้าทางทางยูเครนด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณพงศธัชสุขพงศ์ประเมินสถานการณ์นะคะ วาระหลักที่ว่าเนี่ยคืออะไรคะ
ยูเครนเนี่ยต้องการเรียกร้องให้สหภาพยุโรปรับตัวเองเข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการนะครับคุณณัฐาในเวลาที่รวดเร็วมากขึ้นด้วยแต่ว่าวาระหลักนี้อาจจะยากสักหน่อยหลังจากที่ยูเครนได้สถานะประเทศผู้สมัครไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วที่ว่ายากเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์หลายอย่างที่ยูเครนจะต้องทำให้ได้ตามหลักเกณฑ์ของสหภาพยุโรปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและการประชุมสุดยอดสหภาพยุโรปยูเครนในครั้งนี้จัดขึ้นในขณะที่รัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตีพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ
Если это необходимо. И приступаем к работе.
กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยภาพนาทียิงปืนใหญ่วิถีโค้งโจมตีฐานที่มั่นของกำลังพลยูเครนบริเวณพื้นที่แนวหน้าการสู้รบ
Батарея ориентируется, мы наводимся на цель,
อีกอร์โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่ากองทัพสามารถทำลายระบบจรวด
заряжаем согласно, согласно характера.
HIMARS สองชุดที่ยูเครนได้รับมาจากสหรัฐได้นะครับ ขณะที่คลังแสงของยูเครนอีกสองแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากกองทัพรัสเซียยิงปืนใหญ่โจมตีแคว้นเคอร์ซอน การต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนในภูมิภาคดอนบาสเกิดขึ้นในขณะที่การประชุมสุดยอดสหภาพยุโรปยูเครนเปิดฉากขึ้นในวันนี้ครับ การประชุมสุดยอดครั้งสุดท้ายเคยจัดขึ้นที่กรุงเคียฟเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่กี่เดือนก่อนที่สงครามรัสเซียยูเครนจะเริ่มต้นขึ้น วาระสำคัญในการประชุมนัดนี้คือการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกหลังจากได้รับสถานะประเทศผู้สมัครไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วครับ การให้สิทธิพิเศษแก่ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเร็วขึ้นน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่ายูเครนจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ต่างๆของสหภาพยุโรปซะก่อนโดยเฉพาะการแก้ปัญหาการทุจริตให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนี่ถือเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป และเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหน่วยงานความมั่นคงยูเครนได้บุกไปตรวจค้นบ้านของมหาเศรษฐีพันล้านชาวยูเครนในปฏิบัติการกวาดล้างการทุจริตด้วยหลังจากผู้นำยูเครนประกาศเดินหน้าแก้ปัญหาการทุจริตอย่างจริงจังหลังจากปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเมื่อวานนี้อุซูลาฟอนดาเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้เข้าหารือกับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนนอกจากนี้ก็ยังแสดงความพร้อมที่จะยืนเคียงข้างยูเครนในสงครามต่อไปหลังจากให้ความช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกที่สงครามเริ่มต้นขึ้นครับ
Europe has been by Ukraine's side since day one, because we know that the future of our continent is being written here. We know that you are fighting for more than yourselves. What is at stake is freedom. This is a fight of democracies against authoritarian regimes. Putin tries to deny the existence of Ukraine, but what he risks instead is the future of Russia. Our presence in Kyiv today gives a very clear signal. The whole of the European Union is in this with Ukraine for the long haul, and we will stand up for Ukraine as we stand up for the fundamental rights and the respect of the international law.
ด้านผู้นำยูเครนก็เรียกร้องให้ยุโรปคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซียให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับให้เหตุผลว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของรัสเซียกำลังเป็นภัยคุกคามต่อโลกเสรีทั้งหมดครับ
І обговорили нові санкції проти Росії, зокрема десятий санкційний пакет Євросоюзу. Це спільне європейське завдання – зменшити здатність Росії обходити санкції. Чим швидше і якісніше це завдання буде виконуватись, тим ближче ми будемо до поразки агресії Російської Федерації. Зараз бачимо, що санкційний темп Європи трішки уповільнився. І держава-терорист навпаки збільшує темп адаптації до санкцій. І варто, варто це наздоганяти, варто це виправити. Ми віримо, що ми це з вами зможемо.
แน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงการช่วยเหลือของสหภาพยุโรปก็คงต้องครอบคลุมไปถึงด้านอาวุธต่างๆด้วยคุณณัฐาแต่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้ามีการส่งมอบอาวุธให้ยูเครนระลอกใหม่เนี่ยทางทางรัสเซียก็คงจะไม่พอใจแน่นอนนะครับวันนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีปฏิกิริยาจากโฆษกทำเนียบเครมลินเหมือนกันบอกว่าการที่ยุโรปส่งอาวุธไปให้ยูเครนก็จะยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้รุนแรงมากขึ้นด้วยครับ
แน่นอนนะคะรัสเซียก็คงจับตามองทุกความเคลื่อนไหวของทั้งนาโต้และของสหภาพยุโรปแต่ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าเดินทางไปร่วมพิธีรำลึก แปดสิบ ปีสมรภูมิสตาลินกราดด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายจับตามองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสุนทรพจน์ของผู้นำรัสเซียนะครับว่าในพิธีครั้งนี้ผู้นำรัสเซียจะพูดอะไรสื่อสารอะไรแก่ชาวโลกบ้างนะครับและก็เป็นพิธีที่มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ด้วยครับ คุณผู้ชมครับการเดินทางเยือนในครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนใกล้ครบหนึ่งปีนะครับทำให้ถูกจับตามองจากทั่วโลกเป็นอย่างมากตามปกติเนี่ยรัสเซียก็จะจัดพิธีเฉลิมฉลองชัยชนะของกองทัพสหภาพโซเวียตในยุทธการที่ชื่อว่าสตาลินกราดในวันที่สองกุมภาพันธ์ของทุกปีครับและยุทธการนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากกองทัพสหภาพโซเวียตมีชัยเหนือกองทัพนาซีเยอรมนีติดตามจากรายงานครับ ธงชัยแห่งกองทัพแดงโบกสะบัดอยู่เหนือรถถังในพิธีสวนสนามเพื่อเฉลิมฉลองในวาระ แปดสิบ ปี การคว้าชัยชนะของกองทัพสหภาพโซเวียตเหนือกองทัพนาซีเยอรมนีที่สมรภูมิสตาลินกราดหรือเมืองโวโกกราดในปัจจุบัน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินร่วมวางดอกไม้ที่อนุสรณ์สถานทหารผ่านศึกมามาเยฟคูกัน นอกจากนี้ยังหยิบยกประวัติศาสตร์สมรภูมิสตาลินกราดเพื่อปลุกใจให้รัสเซียมีชัยในยูเครน
Сейчас, к сожалению, мы видим, что идеология нацизма уже в своем современном обличии, в современном проявлении вновь создает прямые угрозы безопасности нашей страны. Мы вновь, вновь и вновь вынуждены давать отпор агрессии коллективного Запада. Невероятно, невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард», на борту которых кресты. И вновь собираются воевать с Россией на земле Украины руками последующих Гитлера, руками бандеровцев.
โวโกกราดเป็นเมืองอุตสาหกรรมตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโวกาทางตอนใต้ของรัสเซีย เดิมชื่อเมืองซาริซีน ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นสตาลินกราดเพื่อเป็นเกียรติแก่โจเซฟ สตาลิน ผู้นำสหภาพโซเวียตเมื่อปี พันเก้าร้อยยี่สิบห้า สตาลินกราดเป็นสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดแห่งหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากการสู้รบระหว่างกองทัพนาซีเยอรมนีกับกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตใช้เวลานานกว่า หก เดือน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม สงครามยุติลงเมื่อจอมพลฟรีดริช วิลเฮม พาวลุส ผู้บัญชาการกองทัพที่ หก แห่งเยอรมนี และทหารฝ่ายอักษะกว่า เก้าหมื่น นายยอมจำนน แม้ว่าจะคว้าชัยชนะในสงครามครั้งนี้ แต่กำลังพลของกองทัพแดงบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนนาย ชัยชนะของกองทัพแดงในสมรภูมินี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง และมหายุทธการกอบกู้ปิตุภูมิของสหภาพโซเวียต เมืองสตาลินกราดที่เสียหายยับเยินได้รับการบูรณะฟื้นฟู และเปลี่ยนชื่อเป็นโวโกกราดในปี พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ แปด ปีหลังจากสตาลินถึงแก่อสัญกรรม การเปิดตัวรูปหล่อของสตาลินตั้งอยู่เคียงข้างรูปหล่อของนายทหารระดับสูงประจำกองทัพแดงอีกสองนาย บริเวณพิพิธภัณฑ์สมรภูมิสตาลินกราด สะท้อนให้เห็นความพยายามในการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของอดีตผู้นำสหภาพโซเวียต ในฐานะผู้พิชิตนาซีเยอรมนี และผู้ผลักดันสหภาพโซเวียตให้ขึ้นแท่นชาติมหาอำนาจ
แต่ในสายตาของยูเครน สตาลินคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์โฮโลโดมอร์ หรือการเข่นฆ่าด้วยความอดอยากหิวโหย เมื่อปี พันเก้าร้อยสามสิบสอง ถึงปี พันเก้าร้อยสามสิบสาม จนทำให้ชาวยูเครนหลายล้านคนต้องอดตาย การจัดพิธีเฉลิมฉลองในวาระ แปดสิบ ปีสมรภูมิสตาลินกราดอย่างยิ่งใหญ่ ในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังจะครบหนึ่งปีในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จึงมีนัยยะสำคัญต่อประธานาธิบดีปูตินไม่น้อย
ถ้าฟังสุนทรพจน์ของปูตินเมื่อสักครู่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเป้าหมายสำคัญคือการสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลรัสเซียเพื่อเตรียมเปิดฉากบุกยูเครนครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับคุณณัฐาซึ่งก็สอดคล้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ เหมือนกันนะครับว่ายูเครนอาจจะเผชิญช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในอีกหกเดือนข้างหน้าด้วยครับ
ก็เป็นการเตรียมทำสงครามกันระยะยาวจริงๆนะคะ แล้วก็ประเมินว่าทางรัสเซียก็คงจะไม่มีท่าทีอ่อนลงแน่ๆสำหรับการทำสงครามครั้งนี้ แล้วยูเครนก็อาจจะต้องขอแรงสนับสนุนเรื่องอาวุธที่มีศักยภาพสูงจากตะวันตกเพิ่มขึ้นด้วย
ตอนนี้เส้นทางสู่สันติภาพนี้ยังประเมินได้ยากนะครับคุณณัฐาเพราะว่าถ้าตะวันตกเติมอาวุธเข้าไปให้ยูเครนก็นั่นเท่ากับเป็นการเติมเชื้อไฟให้สงครามในครั้งนี้ลุกลามบานปลายต่อไปด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ